กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องmtogameครับอยู่กับผมนะโปเกมอนใหม่ล่าสุดนะเข้า store ไทยชื่อว่า Mons Awaken นะ ถ้าโหลด store ไทยที่มันเขียนว่าทดลองใช้ก่อนเปิดจริงไม่ต้องตกใจนะและไม่ต้องมาถามผมใต้คลิปนะ ว่ามันเปิดจริงแต่ว่ามันเป็นเกมหนีลิขสิทธิ์นะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะมันจะเขียนทดลองใช้แต่มันเปิดจริงแล้วเล่นได้เลยนะฮะตอนนี้ไหลมา18แล้วนะฮะ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยที่น่าเล่นเหมือนกันนะฮะ บอกได้เลยว่า ตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาให้กับนักสะสมเกมโปเกมอนได้เล่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าเล่นนะฮะเห็นไหม จะมีโครงมี quest ตัวละครจะตัวใหญ่ๆนะฮะ การต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้เดี่ยวๆกับโปเกมอนคู่ต่อสู้เรานะฮะไม่ได้มี3ตัว4ตัว5ตัวนะครับผมนี่ นะ กราฟิกยังไม่ได้ปรับนะครับผม นี่ นะครับผม วิ่ง quest ส่ง quest นะครับผม ทำตามที่ NPC เขาแนะนำไปก่อนเนาะ นี่สาวกโปเกมอนไม่ควรพลาดไม่รู้แจกอะไรบ้างนะฮะ ว่าเซิร์ฟเปิดใหม่นี้มันแจกอะไรเลย <laughs> ไม่มีโค้ดด้วยนะครับผม มาถึงก็จะเปิดก่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็ให้เปิดอันนี้ ได้ตัวนี้มา1ตัวนะฮะ น่าจะเป็นแจกตัวแจกเริ่มต้นนะครับผม เรากดตรงนี้นะฮะ โอ้โหระบบดูดิ เยอะจัดนะฮะ ลง2ตัวนะครับผม ประมาณนี้เลย ฉากก็โอเคเลยนะฮะทำสวยอยู่ เนี่ยการต่อสู้ฉากแรกมาดูกันนะว่า gameplay เป็นยังไง เจอกับคนนี้นะครับผม นี่ เห็นไหม มันจะปาโปเกมอนตัวใหญ่ๆออกมานะฮะ เหมือนภาคล่าง SD นะแต่อันนี้มันจะตัวใหญ่ๆ นะฮะแล้วก็สวยนะใช้ skill ได้ นี่ไฟเขียว นี่จะใช้อะไร นี่ กดคูณ2ได้เลยนะฮะใช้ ไฟฟ้าช็อตเรียบร้อยธาตุน้ำ แรกๆจะโดนเปี้ยงเดียวตายนะฮะหลังๆนี่ต้องยื้อกันหน่อยนะฮะ นี่ก็ มันก็วิ่งให้เร็วเนาะเดิน quest เข้า store ไทยนะ มี APK กับ store ไทยก็ อันนี้ก็เปิดแล้วกดที่เมนูตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกโปเกมอนนะครับผม เมนูเยอะมากนะพยายามดูดีๆตอนที่มันสอนนะดูดีๆนะครับผม ไม่งั้นเราจะงงนะฮะเพราะมันไม่มีภาษาไทยนะ ส่วนใหญ่เกมพวกเนี้ย ไม่ค่อยมีภาษาไทยมันจะใช้ภาษากลางตลอด อันนี้ย้ำนะฮะเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะผมอะ เพราะผมก็สาวกโปเกมอนเล่นมา ทุกอันแล้วนะ อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะ ชาวโปเกมอนน่าจะชอบนะประมาณนี้ อ่ะ เซิร์ฟเวอร์ lag ๆหน่อยนะฮะเกมเพิ่งเปิด นี่เรามาสู้กับไอตัวนี้มังกรไฟ แล้วก็เป็นปิกาจู ใช้ไฟฟ้าช็อตเอานะฮะ ไอ้ยังอยู่นะฮะ เขาให้เราจับนะฮะนี่ นะฮะมีบอลให้จับนะฮะ นี่จับออกมาเป็นพวกเรานะฮะ โค้ดไป นี่ก็คุยกับ ใครไม่รู้น่าจะให้เราไปท้าทายนะฮะ นี่แล้วก็เอาตัวนี้ออกไป Awaken นะฮะเขาจะบอกแนะนำ ค่อนข้างละเอียดนะพยายามดูดีๆนะเวลาเขาสอนนะฮะ เพราะว่าโหมดมันเยอะนะฮะ นี่ EVO ขั้นแรกนะฮะ เราก็แปลงเป็นอันนี้แล้วครับผม ตัวที่2เรียบร้อย เนี่ยฉากสวยนะฮะธรรมชาตินะฮะ ก็ในรูปแบบของโปเกมอนนะเนาะ ด้านหลังภูเขาก็เหมือนนู้นยุคพิกเซลนะฮะ แต่ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ผม โอ้ ก็ไม่ได้ออกมานานมากนะฮะเวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่น เนี่ยก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเกมแนวๆอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ทำออกมาผสมผสานได้ดีมาก ถึงจะไม่ใช่แบบ สวยเหมือนเวอร์ชันที่ผมเคยพาเล่นนู้นนะฮะแต่อันนี้ก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะฮะ ก็วิ่ง quest ส่ง quest อัพตัวละครแนะนำ เข้าคอมพิวเตอร์นะฮะ take out ลงมาคือส่งเข้าคอมพิวเตอร์จัดทีมนั่นแหละนะฮะ นี่ก็ได้ตัวมา3ตัวนะฮะ มีหนอนมาส่ง <laughs> มีหนอนมาส่งครับผม ให้พี่กระจู้กินนะฮะ เอ้ย มีเถียงว่ามีเถียง นี่ auto ได้แล้วครับผม นี่ฮะ ถ้ามี auto แบบนี้ก็สบายนะเวลาต่อสู้ก็ไม่ต้องวุ่นวายแล้ว ปล่อยยาวๆวิ่ง quest เก็บของนะฮะ รับให้หมดนะเซิร์ฟเวอร์อะไรของมันเนี่ย ใช่ไหม เซิร์ฟเวอร์แจกอะไรเงี้ยครับเนี่ยวิ่งวิ่งวุ้งวิ่งนี่ฮะรับให้หมดนะ online gift code อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันยังสอนไม่เสร็จเลยนะฮะ ไม่รู้มันจะสอนอะไรนักหนาเนี่ย star up นะฮะนี่ up ดาวไปแล้วนะฮะเป็น2ดาว มันก็จะสอนแบบทุกอย่างเลยนะฮะ ต้องจำดีๆนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะเยอะ เห็นไหมเนี่ย นี่ก็ยังสอนอยู่นะฮะ ใครเล่นยาวๆก็ลองเปิดระบบดูนะฮะ ส่วนผมเล่นไม่ยาวอย่ามาถามผมนะว่า พี่ครับทำยังไงจัดทีมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นยาวผมก็ทำคลิปแนะนำเสนอนะฮะว่า เกมใหม่น่าเล่นนะฮะท่านก็ไปเล่นต่อกันยาวๆเองเพราะว่าส่วนใหญ่เกมไหนที่ผมเล่นยาวผมจะ stream เกมนะฮะ อันนี้ผมแนะนำเกมใหม่นะฮะ ผมไม่ได้แนะนำเกมปุ๊บผมต้องมานั่งเล่นเกมโปเกมอนแบบนู้นยาวเป็นหางว่าวไม่ใช่นะฮะ ผมไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะ stream นะฮะมากกว่าที่ผมเล่น อย่างตอนนี้ผมเล่น Ragnarok กับ Infinite อยู่นะตอนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นเกมที่ผมแนะนำ store ไทยมาใหม่เนาะแล้วเป็นโปเกมอนเวอร์ชันใหม่ด้วย อาจจะเล่นยาวก็ เล่นไปนะฮะ มาถามผมผมจำไม่ได้หรอกเพราะผมไม่ได้เล่นยาวนะฮะ อันไหนที่เก่าๆก็ดู stream ย้อนหลังเอานะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ลูกบอลจับเอานะ เหมือนเดิมเลยครับผม ประมาณนี้เหมือนเดิม อยากได้ตัวไหนก็อย่าลืม ไปหาจับหา craft เอาแล้วกันเนาะ เกมก็โอเคประมาณนี้แหละนะฮะ ภาพก็สวยอยู่นะฮะใครอยากเล่น ยังไงก็โหลดมาเล่นได้ ลิงก์ทิ้ง ไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรยากสำหรับเกมนี้นะฮะ แต่ว่ามันสอนนานเกินนะ ผมก็อยากจะเปิดระบบให้มันเยอะกว่านี้ มันเลือกสอนแล้วครับผมมาดูอีเวนต์นะฮะนี่อีเวนต์มังกรนะตัวนี้ รับได้นะฮะ จะมีพวกอีเวนต์เติมตังอะไรก็ไปหารับเอานะฮะนี่เคมได้ก็เคมนะฮะ อันไหนรับได้ของฟรีก็เอานะฮะ อันไหนไม่ฟรีแล้วก็ไม่เอานะฮะ นี่ประมาณนี้ ออนไลน์ของรางวัลออนไลน์มีอะไรก็เคมนะผมนี่ ใครเล่นเยอะๆ lucky roulette ก็อย่าเพิ่งหมุนเนาะเอามีเงินเยอะๆก็ค่อยหมุน มีตั๋วก่อนค่อยหมุนนะฮะ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะนี่ ทำตามอีเวนต์นะฮะ มันรับได้นี่หว่าเนี่ย เอาไม่ได้เหรอ ก็พยายามทำตาม quest ทำตามอีเวนต์นะฮะตามวิ่งตาม main หลักนี่แหละนะฮะ ทุกท่านก็จะผ่านได้เองแหละ ยังไงก็ ไปโหลดเล่นกันนะใน store ไทยนะฮะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ